สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับรถไถสายหวานครับ มื้อนี้มาเบิ่งข้าวโพด นาทางโค้งโรงงานนะครับ บางส่วนเริ่ม ติดดอกครับ ความสูงตอนนี้อยู่ประมาณ ร้อย ห้าสิบนะครับ ร้อยห้าสิบถึง เมตรครึ่งถึงสองเมตรนะครับ พวกนี้ติดฝักติดดอกแล้วครับ สูงดีครับทางนี้
เอ้าคุณครูลกหญ้าค่ะ
<laughs>
เกี่ยวหญ้าในร่อง
ครับ อ๋อครับผมครับ
เราว่าให้ว่าให้พ่อใหญ่ยันนี่ล่ะค่ะ
ครับครับ
พ่อใหญ่เราว่าจะเอาโหลดอยู่
ครับครับ อ่านะครับ มีคนมาเกี่ยวหญ้าพอดีครับ อ่าความสูงนะครับ ความสูงสองเมตรนะครับโดยประมาณ ยังบ่ทันเห็นฝักครับแต่ว่า เป็นดอกนะครับ เอ้า คนมา ยังบ่ทันเห็นฝักแรกนะครับ เพิ่งเป็นดอก นี่ฝั่งทางใต้ครับเดี๋ยวข้ามไปเบิ่งฝั่งทางเหนือทางพู้น อ่ะ ให้น้ำอยู่ครับ บางแถว โอ้ รถหลายแน่ เดี๋ยวเราจะข้ามไปเบิ่งทางนู้นครับ ช่วงนี้เป็นช่วง <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วง เอ่อ เลิกเรียนนะครับ เลิกงานกันพอดีประมาณสี่ห้าโมง สี่โมงแลงนะครับ ส่วนนี้ดอก ดอกสีเข้มแล้ว วันนี้ว่าอาจจะเห็นฝักอยู่นี่นะครับ ตัวนี้ถ่ายตอน ถ่ายตอนหยอดเลยนะครับ ถ่ายตอนหยอด อ่า ความสูงก็ประมาณสองเมตรครับ ติดดอก สิได้เห็นฝักบ่มื้อนี้ บ่เห็นครับ ใบมีสอยๆแหน่ แม่น โอ้ จะเห็นฝักแล้วครับ ฝักแรก เห็นฝักแล้ว นี่ครับ ใบสอยแห้ง แต่ว่าเห็นฝักนะครับ โอ้ ค่าย ค่าย ขั้นอยู่ครับ อ่า เริ่มมีฝักให้เห็นนะครับ ตรงนี้ โอ้ย นี่ครับ นี่อีกฝักหนึ่ง อ่ะ เห็นปะปาย อ้อ แถวนี้เรียงกันเลยครับ สามต้น สี่ต้นนี่ อ่ะ มีฝักให้เห็นแล้วครับ เป็นแถว อายุก็ไล่ๆกันนะครับ โอ้ เห็นหลายครับแถวนี้ อ่ะ เห็นฝักหลายอยู่ ในผลก็มีนะครับ สำหรับ นาทางโค้งนะครับ ฝั่งทางเหนือ โอ้ หากเป็นสี ม่วงๆแดงๆ แดงเข้มนะครับ ท่อน้ำ อุ้ย ตรงนี้มีสานะครับ ฝั่งนี้ สา มันสิเลิกอยู่ครับขุดขึ้นมาเอาดินขึ้นมาใส่ทั้งนี้นะครับ อ่ะ ส่วนนี้เกิดบ่ดีแล้วครับทั้งเหนือ เอา ทั้งพี่พอต้นน้อยพอเห็นดอกครับไป เห็นฟักแล้ว นะครับ เห็นฝักครับเอาหน่อยๆก็เป็นฝักบาน ความสูงอยู่ที่ ร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบหกสิบก็ว่ากันเป็นฝัก เอาเบิ่งว่าสิสมบูรณ์บ่นะครับ เป็นทั่วครับแถวนี้เอา <laughs> ต้นละสองฝักก็มี อ้าว เกิดบ่ดีปานใดครับเกิดห่างๆบ่งาม แต่ว่าฝัก เป็นฝักก็มาเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าฝักสิสมบูรณ์บ่นะครับ นี่ก็ประมาณสองเดือนได้ครับ ปลูกไว้ประมาณสองเดือนสิได้แบบนี้ นะครับตัวนี้บ่เห็น บ่เห็นรางน้ำ บ่เห็นรอยน้ำ ข้างในเพิ่นก็ น่าสิพอปานกันครับแต่ว่า ก็ ใหญ่กว่าจักหน่อย ครับผม มื้อนี้ก็ เดี๋ยวก็สิปิดกัน ตรงฝั่งทางเหนือนี่ ฝั่งทางเหนือ ทางนี้บ่ทันมีดอกนะครับมีบางส่วนน้อยๆ บางต้นก็งามเนาะมาเปิดน้ำนะครับเพิ่นมาเปิดน้ำ เอาครับผม ลากันตรงนี้เลยครับลากัน ที่นาทางโค้งโรงงานนะครับ มากระไล ถึงใจกดแชร์นะครับ แล้วก็ กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ รถไถสายหวานนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ